Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. สวัสดีครับ คุณเต้ ผมชื่อทีนะครับผม สุขสันต์วันเกิดนะครับผม ขอให้มีความสุขนะครับ โปรเจกต์นี้ผมทำขึ้นมาเพราะว่าคุณแมลงสาบชวนนะฮะผม ถ้าไม่เป็นการเสียมารยาทยินดีได้รู้จักนะครับผม เพื่ออนาคตแบบเราจะได้พูดคุยกันนะครับผม ขอบคุณครับผม ผมมาแค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะครับ คุณเต้
สวัสดีครับ ท่านสมาชิก สมาคมชมรมคนชอบเต้ วันเกิดนี่ไม่เว้นกันเลยนะวันนี้วันเกิดเต้ ก็ขอให้เต้มีความสุขมากๆ คิดสิ่งใดสมความปรารถนานะ ก็อายุวัณโณสุขังพลัง ปีที่แล้วก็ปีที่แล้วนั่นแหละหรือยังหรือปีนู้นนั่นแหละก็อวยพรไปแล้ว วันนี้ก็อวยพรซ้ำนะก็ยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมนะ ก็ยังเหมือนเดิม ก็สุขสันต์วันเกิดเต้นะ ก็ขอให้มีความสุขอีกปี คิดสิ่งใดสมความปรารถนา การงานการเงินเรื่องเรียนขอให้ดีๆขึ้นนะก็ Happy Birthday ครับ นี่วันนี้พาน้องมา วันนี้พารุ่นน้องมาช่วย Happy Birthday ด้วยโอเค ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ ไปละ ปิดคลิปแล้วจ้ะ